คุณอง เราเหงาเปล่าไม่ชวนเพื่อนไปนั่งเป็นเพื่อนเหรอ
แทนที่จะเป็นหูเป็นตาแทนพี่ตาเขามานั่งดูน้องๆว่าเขาทำงานกันยังไง ขี้เกียจซะงั้นไอ้สองตัวนี้
อ๋อนี่ทำงานอยู่เหรอ
ผมทำงานอยู่ครับพี่ตา
พิจารณาแล้วเป็นไงบ้างอะ
สเต็ปชุดเชิดใช้ได้แล้วพี่
โอเค
ดูได้แต่เมื่อกี้สังเกตอยู่เงี้ย
ก็หนูสนับสนุนการแข่งขันโดยลีโอบี อันนี้ดีกว่า มาดูการแข่งขัน
วันนี้ให้เห็นถึงในเรื่องราวของอุปสรรคต่างๆ
อุปสรรคมีหลาย
แล้วก็ไปเจอในเรื่องราวของการที่จะ ใช้ความพยายามแล้วก็เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นได้
ทำอะไรเนี่ย
นะเมื่อจับคู่กันเสร็จแล้วเรียบร้อย
ครับผม
เราจะมีตัวเกินหนึ่งใช่ไหมก็เป็นสาม
แล้วแต่พี่
ตัวเกินจะไปอยู่ที่นู่นครับบ้านสองท่านนี้นะฮะก็อยู่ที่แท่น
ใช่แล้วพี่
เริ่มต้นปั๊บไปคนแรกก่อนเลยครับ
ไปไง
ลงปั๊บขึ้นบันไดไปครับเข้าบ้านเลยนะฮะอ๋อเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีป้ายก่อนมี
ครับผมแล้วแต่พี่ครับ
เปิดมาปุ๊บจะมีของสองชิ้น
ครับผม
ให้ไปขนของนั้นกลับมาที่นี่ให้ได้
พี่พูดถูกครับพี่
นะครับคนแรกลงมาก่อนเลยครับ
ไปที่บ้าน
ขึ้นบันไดไปที่บ้านหยิบของชิ้นที่หนึ่งมาแล้วก็ลงนะฮะที่ฟองสบู่กลับขึ้นมาบันไดถ้าเป็นผู้ชายต้องใช้สองสะพาน
ครับผม
สองขาสองสะพาน
ถ้าผู้หญิง
ผู้หญิงสะพานเดียวสะพานไหนก็ได้แล้วกลับมาขึ้นบันไดกลับมามาถึงที่นี่ปุ๊บคนที่สองลงไปหยิบชิ้นที่สองมาครับพอขึ้นมาได้สองชิ้นปั๊บเหลืออีกหนึ่งท่านที่เป็นส่วนเกิน
ครับ
ถูกปิดตาอยู่ครับ เป็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือสองท่านให้รีบไปเลยครับนี่คือชิ้นที่สามไงไปนะครับแล้วไปพาเขาค่อยๆมาให้ได้ ไม่ใช่ค่อยๆมาอย่างเร็ว ครับข้ามมาเพราะเขามองไม่เห็น กลับมาให้ได้เร็วที่สุดตีระฆังเม้ง1 2 3ไปเลยนะฮะ1 2 3เชิญครับไปเลยครับ ปั๊บ ไปครับไปครับไปครับ เดี๋ยว ทางโน้นไม่สงสัยหรอก แต่ทางนี้ดวงชายหนุ่มตอนนี้กำลังขึ้นแรงมากเลยเนี่ย
พี่ว่ากิฟซ่าน่าจะคู่กับอีโกน่านะ
เท้าขวา
ยาว
ซ้ายเจ้าเงาะคู่กับรจนาหมอดูบอกว่าผมคู่กับพี่เท่งครับ
เกริ่นซะยาวจ้ะ
พูดทำไม
ยาวจ้ะ
มันคนดีหรือคนบ้าวะ
มี
จะเกินทำไมอ่ะตกลงคู่ใครเนี่ย
พี่เท่งจ้ะ
อย่าถามอีกนะอย่าถามอีกนะ
โดนคู่นี้เขาทำกันแล้วคู่นู้นน่ะ
เดี๋ยว เฮ้ย คู่นั้นก็ทำกันแล้วคู่นั้นก็ทำกันแล้วแล้วคู่นี้ล่ะ
ก็เราจับคู่เรียบร้อย เรียบร้อยคุณหม่ำส่วนเกินปิดตาไปอยู่ที่บ้านนะ แล้วเดี๋ยวลากมาให้เร็วที่สุดยิ่งเร็วเวลาใช้น้อยก็ยิ่งดี
ค่ะ
คู่แรกใครครับ
นี่ค่ะ
เราเลยตั๊ก
ยินดีครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้คุณเท่งกับคุณตั๊กไปเปิดแผ่นแรกครับว่าคุณจะหยิบของสองชิ้นเป็นอะไรกับอะไรครับ
อ๋อ
และเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลยนะฮะ
ของในบ้านเรา
ดูสิ
สองชิ้น
สิ่งที่ต้องการครับคือ
หาบก่อน
เอาหาบหรือจะเอาฟูกนอน
เดี๋ยวพี่เอาหาบมาก่อน ตั๊กเอาฟูก
ครับผม
สุดท้ายเราสองคนน่ะปล่อยเขาอยู่นู่นไหม
ต้องช่วยเขา
คนแรกคุณเท่งก่อนนะครับพร้อมไปครับไปแล้วครับเร็วไปแล้วครับไปแล้วครับไปครับลงแล้วนะครับไปแล้วนะครับเอาหาบมาแล้วครับเอาหาบไปได้ครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเร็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 ว เร็วไปแล้วครับ ลงแล้วครับไปแล้วเร็วเร็วเร็วไปเลยไปเลยไปเร็วไปแล้วครับไปแล้วครับดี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 ครับเอาละครับขึ้นมาขึ้นมาได้มาเร็วเร็วข้ามสะพานข้ามสะพานคู่ครับสองขาสองขา ไปแล้วเร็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 ว ไป ไปไปไป โก้โก้โก้ โก้ครับโก้โก้โก้ เร็ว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 ไปเร็ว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 ไปได้รอแล้วครับไปเร็วเร็วเร็ว ไปไปเร็ว ไปแล้วครับไปแล้วครับเร็ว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 อย่าช้าเร็ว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 ไปได้นิดเดียวนิดเดียวข้ามขาข้ามขาข้ามขาไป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 เร็ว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  เร็ว วางเลยไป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 เร็วเร็วเร็วสองคนสองคน มาปิดตาปิดตา พาไปแล้วครับพาไปแล้วครับเร็ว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  อย่าอย่าอย่า
เร็วเร็วเร็ว
ไปแล้วครับไปเลยไปข้างไหนก็ได้ข้างไหนก็ได้ ไปไปไปได้ไปได้เร็วเร็วเร็วอย่าช้าเร็ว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  เร็ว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 อย่าช้าไป
วิ่ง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 
ลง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 
วิ่ง
เร็ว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  เร็ว เร็ว โอ้โห คุณเท่กับคุณตั๊กเนี่ยเขาต้องการไปเร็วเนี่ยถ่วงเอาไว้ นี่ถ้าเกิดว่าช่วยทีมนะเขาก็ต้องวิ่งช่วยแล้วใช่ไหม
ใช่
ไม่กลัวอะไรนะ ไอ้กลัวตรงเนี้ย ตรงสะพานเนี่ยมันแวบไปทิ่มลิซี่ดวงทำไง
มันหนักครับคุณตั๊ก
หนักไหม
สบายนะ
อันนี้จะลำบาก
โอ้โหเอาได้คือคู่แรกเท่านั้นเอง
ทำเวลาดีนะคะ2 นาที 27 วินาที
เอาละเป็นตัวตั้งเอาไว้
ดีดีดี
เฮ้ย พอแล้ว คู่ที่สองใครครับ
ครับ
อ้าวคุณโหน่งนะฮะมาแล้วครับ
สองสิ่งไม่รู้ยากป่ะนะ
เอาละสองสิ่งบวกตาบอดด้วยนะฮะปั๊บโอ้โหกล่องของขวัญทั้งหมด
ได้เลยได้เลย
โอ้กำลังใจเหลือเกินจริงๆเนี่ย2 นาที 27พร้อม ไปเอาละครับลงแล้วครับลงแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับลงแล้วครับไปได้ครับไปได้นะครับเอาละครับหยิบมาแล้วครับตู้เสื้อผ้านะครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับเฮ้ยมาครับโอ้ไปแล้ว เร็วเร็วมาเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย กลางขากลางขาสองขาสองขาเร็ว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  ลงแล้วครับลงแล้วครับเร็ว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  ไปแล้วครับไปแล้วครับเอาละครับไปแล้วครับ เอาละครับของขวัญไปได้ครับไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาดีมาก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 ไปครับระวัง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  เย็บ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 ตั้ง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  ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเอาละครับเอาละครับไปเร็ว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 ไปแล้วครับไปได้ไปได้ไปได้สะพานเดียวสะพานเดียว อันเดียวอันเดียวอันเดียว ไปแล้วครับไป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 เอาละครับไปแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว ลงแล้วครับลงลง ไปแล้วครับเก้าครับครับ เบิร์บเบิร์บเบิร์บไปได้เลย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 ช่วยนะครับเร็ว ปั๊บลงเลยเร็ว ปั๊บไปแล้วครับไปแล้วครับเร็ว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 เอาละครับลงแล้วครับไปไปไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วแล้วครับไปแล้วครับ เอาละครับนิดเดียวนะครับถึงสะพานแล้วนิดเดียวนิดเดียว เอาละครับข้ามสะพานข้ามสะพานข้ามสะพานระวังระวังระวัง ระวังทางนี้ทางไหนก็ได้ ทางไหนก็ได้ไปทางไหนก็ได้ไปเลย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 เร็ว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  เร็วเร็ว เร็ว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 อย่าช้าอย่าช้า เร็วเร็วเร็วไปเลยวิ่ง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  นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ไปไปดันเลยดันเลยไปเลยดันเลยระฆัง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  โอ้โหถือว่าดีมากพอสมควร
เกิน
แต่คนตาบอดส่วนใหญ่ไม่ช่วยอะ ช้าดึงดึงดึงไม่ยอมวิ่งเลย โอ้โหถ้าวิ่งเร็วหน่อยนี่ป่านนี้
ไม่ช่วยเลยแหม
คนตาบอดนี่โอ้โหถ้าวิ่งเร็วกว่านี้
คู่ของคุณกิฟซ่าคุณโหน่ง2 นาที 46 วินาที
โอ้โห
มากไปนิด
เวลาเรามากกว่าเขา
เวลาน้อยชนะโอ้โหมีหล่นหลายทีปิดท้ายละมา ปิดท้าย
มาดู
คุณอันคุณตุ๊กกี้ของ2ชิ้นนะครับเป็นอะไรครับ เป็น
นี่มันจะเหนื่อยกว่า
โอ้โห แม่ อาศัยช่วงเวลาจังหวะชุลมุนจริง พร้อม ไปแล้วครับแล้วนะครับตุ๊กกี้ไปก่อนแล้วครับไปแล้วนะครับลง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 ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะฮะเอาละครับจะได้นะครับตะกร้าครับตะกร้า เอาละฮะไปแล้วครับตะกร้า โดนดีนะครับไปแล้วครับ เก็บ เรียบเลยเรียบเลยปั๊บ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 ไปแล้วครับไปแล้วครับไปเลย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 ไปลงลงลง ไปแล้วครับไปเลยไปเลยไปเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้ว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  ครับข้างเดียวข้างไหนก็ได้ข้างไหนก็ได้ข้างเดียว ข้างเดียวพอไปแล้วไปแล้วไปเลยไปเลยไปแล้วครับไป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 ได้แล้วครับ ครับไปเลย เอาแล้วครับเร็ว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  เร็ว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 ครับ ครับระวังระวังระวัง แบกแล้วไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย เร็วเร็วไปนะครับไปได้ไปแล้วครับไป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 เอาละนิดเดียวนิดเดียว ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปเลยเลยไปเลย ไปเลย เอาแล้ว เอาแล้วครับ ลงแล้วครับเร็ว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 ไปเร็วเร็วเร็ว เอาละครับไปครับไปครับ เอาละครับดีมากดีมากนิดเดียว ไปแล้วเร็วเร็วเร็วช้าไปเลยไปเลย ไปแล้วครับโอ้โอ้โอ้ระวังระวังไปเร็ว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 ไปเร็วไปเร็วเร็ว เร็วเร็วนิดเดียวอย่าช้าอย่าช้าอย่าช้าไปเร็วเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยไปไป ไปแล้วเวงเวงเวงเร็ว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  เร็วเร็ว นิดเดียวนิดเดียว โอ้โห
โอ้โห
รอกรรมการรวมคะแนน
ไม่น่าเชื่อเลย
โอ้โหมีหล่นล่วงนิดหน่อยนะคุณตุ๊กกี้นะฮะแล้วก็หุ่นแตกด้วย
เป็นอะไรตุ๊กกี้
โอ้โห
ตอนนี้หนู หน้ามืด
โอ้โหเอาล่ะดูผลนะฮะว่าจะออกมาเป็นเท่าไหร่นะฮะ
สำหรับทีมนี้นะคะ
ได้เท่าไหร่ครับ
คุณตุ๊กกี้2 นาที 26 วินาที
โอ้โห ได้โอกาสนี่มา ตุ๊กกี้กับตุ๊กกี้ของเราไม่ได้นะตกลงผู้ที่ได้คะแนนครับ
นะไม่น่าเชื่ออ่ะทีมนี้คุณอานคุณตุ๊กกี้1 คะแนน
1 คะแนน